โอเคนั่นล่ะเ้าวเฮียเบิดแล้วเอาสิได้ย้ายบ่อนพี่น้องย้ายลงไปเฮ็ดกินอยู่ทางด้านลุ่มเพราะว่าถ้าทางด้านเทิงมันเปียกหมดเนาะนั่งก็บ่ได้ก้นก็เปียกนี่แหละอยู่ป่าอยู่ดงอาหารบ้านเฮาครับ มาตุกเกจพดเตลืเลยดูน้องธิดาก,กำลังควบขัวกระหอบทำในบ้านนะมาต้องฟังเขาฟ้าย่างอุย้ยาก็ตามธรรมชาติไม่ได้พี่น้องน้ำลามใส่กระบังเอาเอาน้ำดื่มค่อยเด้อเอาในถุงค่อยได้บ่อหนะนะ่ะอมซูรินแม่แอมซูลินไปใส่บ่อโอ้เจะาเราไปหากระบังนี้ โอ้แบ่งกันพี่น้องเอ้าเก็ตาไปตั้งกันแถวนั้นละเนอกคุไเาสุมไฟเข้าตักระบังมาหลามสกระบังสุดแท้ อาหารดีเน่เนี่ลยของแท้ได้เนิเลยสุดยอดเลยละกินอยู่ป้าอยู่ดรงั้างกนตอนน้อยน้น้อยเด้อสุดแซ่บอร่อยอร่อยกินแบบพอดีย่ำคำนึงคำนึงแล้วนะ กบกบด้วยเออหน่อยอืมอาหารเสพพ่อทนเจ้าเนาะนี่เน,นาะไม่พออาหารอร่อยอร่อยสำหรับทุกคน พี่น้อสองไอ้น้องไปเพ็ดเมนูลาบกระหอบมาหนีแล้วเ,เพ็ดนี่ขึ้นให้มันเพ็ดเลยเฮาเฮาซอยเอาเนาะซอยแล้วก็ใส่ลูกโดดน้ำจังแซ่บอ,อร่อยอร่อยเลยสาบ้านป้าเพ็ดให้กินมาหนิผงสบับแซ่บโลดโอ้เครื่องหอมเรามาแล้วนี่อันนี้คือหัวสินไข่ตะไคร้เอาโมมีเคียงเขากันนี้แหละเอากระบ,บังเป็นเคียงเลยนอ้องโอ้ ในบ้านนี่ก็สร้างเห็ดอันใส่กระเล็บกับมาถึกอันนี้สำเนาเาในบ้านเนาะใส่ทถวได้นี่ใส่แถวได้ี่แถวให้บ่รอเอ,อพอดีได้ก็ระหอ,อกตัวหนึ่ง,งพี่น้องเนาะ <c oughs> เออมือเสานี่ได้พยายามอีกเนาะทันยามให้ได้อีกเลยนี่อันนี้เพิ่นได้แต่ว่านนี่ได้พี่น้องนี่แหละเห็ดขันอยู่เือนเดีย้เห็ดหลับกระหอ,อกพอแล้ว ดูกินอันนี้เขาอยู่แบบนี้กับทันปิ้งกับบุฟเฟกันกินเนะาะเขาต้องลามเอาข้าแค่มีมะเขือใส่เพไม่มะเขือเนาะลามกับหมักเตง <laughs> 응โบ,โบ,โ,บโบเป็นโบโบเป็นสกินลามสมัไหเตงโอเคมาอ้ำซั่ั่มไปเลยไปลาอืม นี่คือเครื่องปูงเ้าเสียลไส้นะทับทับลงกล็ได้ ลุดเลยลางในโนลุกด้วยตัดลุกด้วยใส่มาเลยบ่ยเออตัวนี้อดัดเนาะโอ้อดัอด์ตนะเซอัด์ตระคักเลยตัวนี้ไงเอ้ยนั่นแหละละ้างน้ำกับน้ำสะอาดด,ด้วยยังไงเอ้ยสะอาดจากธรรมชะอาดนอนในบ้านเนาะ นอยู่เข้าวเลยนอทั้นเนอนเข้าวมกแตงแลวทั้งทีย่สุ่มไฟข้าจะไได้กินเทากมาเชื่อเด้อม,มกปูดบนมแก,เ,กเอาใ่้รถ อ,อ,อยินฝ่า้อยู่ดวงกันที่นอปกติถ้าเจ้าลามเลยนี่บอเจ้าบัตรเจ้าได้คือกระหนูคืออย่างนี้หรือว่าปิ้งเอา อ้ามีแต่ใส่หม้อโอ้มีหม้อขอาอมะพริกมกพริกนี่นี่นี่ตรงเลยโค้งเนาะรือยมาช่วได้ โอ้ยโบนะก็ไ hmm. ด yeah. uh, ้บโบสรอยก็ได mm ้ส hmm, okay. ิเอาใส่เลยก็ได้ใส่เลยเออใส่เลยเรียบร้อยเฮ็ดบังอันนึงแล้วก็ตัวนึงนี่ใบเฮ็ดอันนั้นเด้อใบเฮ็ดไอ้ใส่ถ้วยได้เสียบได้กินสักกระบังนะอร่อยอร่อยเจ้ากระปูนนนี่นี่ปูทับเข้ามาเออเออนั่นละนั่นละเออเอาตัวนี้เต็ง เลยเนี่ยเลยอ่ะปิดสวเอยไหมเออผิดสวยเลเเเพแล้วจังคักจังอร่อยอร่อยใสอีกบ่อะไรเพบ่ใสอีกอามี เราจะกินเทนนั่นกินเทนนี่ยังวะกินเทนมะเขือใส่เทนมะเขือมันคือที่บัวเพชรไปไหนหรอบัวเพชรนี้บัวเพชรวะเนี่ยมักแดงพุ่นเพชรพุ่นบักเพชรเดินทางอ่สมุยผูอยู่บ้านตังกวนผูบ้านสาวสาวเทินสาวหิมผูโอ้อันนั้นเพชรหลีปลูกอยู่เทิงยอดพูเลยอยู่เทิงผูสูงสูงผู เนี่ยบเป็นนัวนั่นเอาไปเ่าได้มั้ยนาไปอเมกกกระทงอเมกนั่นเ,เ,เป่น,นัวมา,า,าติดเป็งน,นัวนุองอเมกไปเอาเกลือสซก,อก้อนก็ได้แฉกไปนวดกลังใส่น้นนำ<า> <laughs> นนเลยแห้งเกลือ แม่นี่ยยันเค็มเกลือยันแห้งเกลือพีนงง่น้องเมาบุฟี่พักเนาะพักเนี่ยังนะพักบ่บัดบ่พักบ่เบื่อตรงดูนะตัวนึงถ้าเพิ่มก็ติฮะเออตัวน,นั้นถักเพิ่ มือได้ก็ได้เออมันทั่วเทิงกันกินน้ำลายกันปะยังไงซุกซึมเนาะยังไงซุกอลยคือน้ำลายก็ค้าอะไรยังพักเออมาใช่เองอะไเองพัดยีงเหระแงงบ่ใช่เออ ใส่กระบังเลยปลาข้าวปลาซิ่งอ่ะกระบังมานี่กระบังทางล่งนี่ย่มอกลันไหมอ่ะย่ยออีกลกอุกอกไปกอกไปปลาล้างเนาะกอกกรอกก ล่างล้างล่างล่างอดีหน่อยฮะคือชิบดีบ่กระตื้มตช่ไหมดเลยมันน่งกระตื้มใช่อันนี้ไม่ป้าบ่เลยหมกเพชรหมกเพชรนี่นี่เอาใส่น้ำไม่ห่วยใส่น้ำเออมันจะดับขคาวคักใส่โลดไปใส่อีกเอ้โหใส่อีก อย่ามือคนจะเสีมือนี่ยอย่าะ <laughs> เสีมือจะนั่นด้อเมาได้แล้วกระาบางนั่น,าน,นมาวิ่กระกราบางมาอืม ไม่อยู่ส้นดิมาจับกล้องแง่ไปอยู่ลุมเอให้เห็นมัดสามด้ับปิดหากล้องปิดหน้าหากล้องโอเคนุ่ละประมาณนี้เลือกตาไปเอาตุ้น้ำมานใน,น,นกรเปามตน้ำนนในกระเป๋าตัวแเด้อใ่อ,อยู่ทางนี้ามาสิ<อ> ไงดูแลแต่ห้เนาะนาดูใจดนี่เด็ตัวนึงนี่จะอะไรเนี่เ็กคนนีนี่นี่คิดนี่นี่ไรเนี่ยน่สนเลยนะ เอมาเอามาอ่อยตนี้แล้วเมาใกล้ๆอีกอเปล่อน่อเออนี่ล็กอพ่อวะรพอกลางพ่อเนียยพ่อบอานอ่โอเคเด็อดี่อะนะ่ จำน้ำมันได้เลยโอ้โหโอเคคิดกล้องก่อนดีเทิ่มเติมาโมโอเคเอาดังไฟซูมเข้ามาหนิเห็นอะไรไดเออเด้เอาไม้นี่กาดมาใส่เลยดึงมาใส่เลยโอเคนั่นแหละ ไม่ไดี้น้อยๆจันจันแล้วบักต์หนึ่งใช่นะครับยาดอใช่ดีพี่น้องเลยนี่แหละคือบรรยากาศที่บรทุกมักมากินอยู่ป่าอยู่ดงคักหิวข้าวแล้วว่าทางนั้น อดเอาด้าวดยวจังหน่อยเด้อข้าผัวไปหาปลา,ามาได้ข้าผัวไปหาปลาก็ยังบ่มาอยู่เนาะโอ้ผัวนี่ไปเลยบุญจักจะกเมื่อเลยไม่ได้ปลาไ <c oughs> ม่ได้ปลาเครียดแห้งเมื่อเลยบ่ <c oughs> เออโอเคพี่น้องไปแล้วบาทนี่นี่แต่ให้มันซุกถ้ามันซุกเราถึงกินเนี <c oughs> ย้ยนี่ก็บังยังนี่น กระ bang โอ้โอันนี้ต้มน้ำแม่นแหละต้มน้ำพี่ยังมีพี่น้องอีกกระบั n g หนึ่งโอ้มหพชิต้มกระทดินเอออันนี้เนาะลงนี่เลยลงไปมันที่ซุกอยู่บ่ล่ะซุกบ่มาขึ้นมกระทุดินเอาเหี้ยบ่นเลยมาเอามาเอาเออลงอืม นยังเฮียอยู่โอ้อ้าวจับนี่เฮ้ยวิธีต้มมะขูดินอยนอนออู่ยเนาะเฮียเซ่ปึกว่ปลกว่าหาเต็มแล้ววะนี่เ,เต็มกว,ว่าทำรึตัวนำลายหดนำลายได้นำลายบ่ วเอานั้นห้างลงลงเบิง้งเหรอพอดีมันลงเองจ้ะดับพอดีมันลงเอง,ง,องวะเนี่ยพี่น้องนี่นโโต้มมะขู<ฮ>ดินเดอ้อนี่เดอ้อหากคุเคยเห็นเนาะต้มมะขูดินสักกะบ้างมีหม้อมีหม้อเนาะซุกกระดานหรือเปข้าวลามข้าวสักกะบ้างยังซุกเนาะมะขูดินก็ต้องซุกพีบบ่น้องไงนี่ล่ะเอามาเฮียนหูนึ่งกันการเอาชีวิตโหลดอยู่ในป่า กับสามสาวเเผาตุ้ยมีในบ้านพร้อมแล้วก็สองผัวเมียแม่สุรินทร์แล้วก็สามสาวเบ้าตุ้กอีกเนาะหลายคนมาประจญไผ่ในป่าน้ำกัน <c oughs> นี่คือวิถีชีวิตของสามสาวคนตอนไดท้ท่ากินนั่นนี่เนาะอันนี้เดดเที่ยงมันเป็นบ่ายโมงหรือเป่นี่ยันออกไปบ่ายเนาะหนึ่งโมงแล้วนี่ จะม mm. anyway. ีโมงฮะบ่มีโมแต่ว่า1:00แล้วปู่ว่าแวล้วเต็มแม่นบ่ียกระบังเนาะกระบังบใหญ่ยังเต็มเนาะเอ้าถ้าจะได้กินพี่น้องนี่ไกลแล้วนี่ก็เห็นน้ําอยๆออกมาแล้วนี่ได้วิธีเวลาเพิ่นบ่มีหม้อมีหม้อบ่มีถ้วยเฮ็ดจังซี่นได้กินไวแม่นบ่ เด็กมีวบกอโมน้ำคัมเนี่ยนะแสะดงว่าอยู่นี่มีคัมถ้ากันขุดเอาเด้ข <c oughs> ุดแล้วก็ได้ซ้ำกันปั้นกับปั้นแล้วก็ไปเห็นไปห้อยคอ <c oughs> ใส่คํา <c> เ <oughs> ช่นบักไงเน,นี่ยมีน้ำคําออกมาเนะาโยกน้องๆเพิ่น <c oughs> ปกติีนขั้นขั้นซ้ำนี่เนี่ยขั้น้าโบมานี่เบรกเข้าเมื่อแล้วเ,เป็นบ่หอมาแล้วม่กินข้าวอยู่เงือนไม้นี่ก็ได้หาเมื่อบะ ทำไบอหาเนาะคัทนบัหาจักเช้ายังกินมันบ่เออพี่น้องเนอตได้หาเด้อต้นไม้หาเด็เห็ดไต้นได้กินแต่ข้าวนี่ถือมากชื้อๆมันบ่ตอนเช้านี่เอาข้าวมากินพี่เลยกินข้าวแล้วจังเห็ดเวียถ้าถ้ากินข้าวู่เถื่อนแ่มาทันเหือเหือทันเือต้อนมาแต่หกโมงโอ้ห้าโมงห้าโมงเหือหมู่ไปก่อนแล้วเนาอเหือกะจักล่ำเหือ สองลำเลสองลำนั่นแหละสามสามลำสามลำใช้หมดบ้านเลยหมดบ้านเห็นน้ำกันบ่ถ้าไผ่อะไปก่อนก็ได้มาก่อนถ้าไผ่ไปตำลังไผ่ไปก่อนได้เปี้ยบโดยเลยไปก่อนในเมื่อก่อนไปตำลังได้ท่ามู่คือเฮาเมื่อนี่คั้นบ่มีเฮือนี่ในบ้านนี่ได้โดดลอยแป๊วเฮือไหมบ่คือสุรินทร์ปีนั่นเลยเนาะอ่าคือพอสุรินทร์ต้องได้ลอยข้ามแป๊วเฮือสุรินอ่ากูชินเนาะกูสุรินทร์ พ่อสินพ่อกุซินพ่อสลินพ่อกุซินกุินสลินเสือเสืแเสืคือกันเนาะสรินกุินกุินสริน หยหอบความช้ำม,มาเสละโนลายปีมนมองจากสาวไทยเศร้าใจรำพันถ้าน้าเป็นเหตุเหตุให้เฮาต้องพลาาจากกันด้วยพ่อแม่เจ้านั้นบอกบ่เอาลูกเคยคนโต มาพ่อผู้สาวชนเผ่าตะโอยเจ้าเอินจะโดยงอยเดชชื่นใจเหลือลน้นเธอชื่อที่ดาสาวชนเผ่าตะโอยหน้ามนหอยยิ้มจิ้มใจอ้ายลน้นเมือนนี่มนมาจนละมือ สาวเซลานองา่าไทยสองใจพันความเจ็บกลายเป็นความสุขหากันแต่วันแรกเจอสาวเผ่าตะโอยชื่อที่ได้หักเจ้าเดิมขอบใจหลายเด้อคนดีที่หาพักอาย ขอฝากชีวิตไว้เซลนอทุกความม่นหมอฝากเธอช่วยเป็นยาใจขอบุณความเจ็บที่นำพามาพบสามใบจากนี้ทั้งชีวิตไอหหมอบให้เจ้าสาวงามตตโอ เฝาเสลนองเฝ้าไทยสองใจพันธุความเจ็บกลายเป็นความสุขหากันแต่วันแรกเจอเาวาเผ่าตะโอยชื่อที่ดได้หักเจ้าเดินขอบใจหลายเด้อคนดีที่หักักอาย ฝากชีวิตไว้เซลโนทุกความมนหมอฝากเธอช่วยเป็นยาใจขอบคุณความเจ็บที่นำพามาพบสามไวจากนี้ทั้งชีวิตอ้ายมอบให้เจ้าสามงามต